ชาติก็งาม คนงามน้ำใจซื่อตรง พิษณุโลก รื่นรมย์ชมน้ำตกน้ำทุกยามด้วยความสดใส
ปิยนาถ สิริเจริญพันธ์ รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ในนามประธานคณะกรรมการจัดงาน โครงการดนตรีเพื่อเยาวชนและประชาชนต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2568 อันนี้ว่า ยาเสพติดได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตและความปลอดภัย ให้ครอบครัวชุมชนและสังคม เกิดปัญหาต่างๆมากมายต่อเด็ก เยาวชนและประชาชน โลกได้ตระหนักถึง ปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดกิจกรรม ส่งเสริมสร้างโอกาสให้เด็กเยาวชนและประชาชนห่างไกลยาเสพติด โดยจัดโครงการดนตรีเพื่อเยาวชน และประชาชนต้านยาเสพติดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 14 พฤศจิกายน 2567
ยกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ท่านรองปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก คณะกรรมการจัดงาน หัวหน้าส่วนการงานเทศบาลนครพิษณุโลก คณะกรรมการตัดสิน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดนตรีเพื่อเยาวชนและประชาชนต้านยาเสพติดในวันนี้ เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ปลูกฝังความอดทน ความมีวินัย มีทักษะ และรู้จักบริหารเวลา ดนตรีทำให้เด็กเยาวชนและประชาชน มีสมาธิ ควบคุมตนเองได้ดี บ่มเพาะความมั่นใจ รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กับผู้เข้าประกวดการร้องเพลงไทยลูกทุ่ง และผู้เข้าประกวดวงดนตรีสากลทั้งสองประเภท ที่ได้ทุ่มเทฝึกฝน สมัครเข้ามาร่วมประกวดในโครงการนี้ ขอเปิดโครงการดนตรีเพื่อเยาวชนและประชาชนต้านยาเสพติด ประจำปี 2568 ณ บัดนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณในการนับถอย พร้อมกันนะคะ ในการกดปุ่มเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ในพิธีเปิดในวันนี้อย่างเป็นทางการค่ะ
สี่
สาม
สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆครับท่านผู้เกียรติครับ เราได้ร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆให้กับ ลูกหลานของเราในวันนี้นะครับ
ใช่
นี่เป็นไงครับ นี่เด็กไทยฝีมือ ฝีมือ ฝีมือเพื่อคนไทย ไปยืนฝั่งนู้นบ้างลูกไปยืนฝั่งนู้นบ้างยืนฝั่งนู้นบ้างยืนข้างๆท่านนายกฝั่งนู้น รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โอ้โห มือสั่นเลยได้ฟังปั๊บมือสั่นเลยนะครับนี่ค่ะ
เมื่อสักครู่รางวัลที่ 1 ได้เท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่ฮะ
12,000 บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ
โอ้โห นี่คือ วันที่มอบให้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับหันหน้ามาทางนี้ลูกหันหน้ามาตรงๆนะ
นะคะ 8,000 บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ
โอ้โหดูแล้วแบบมาอยู่ทางนี้บ้างที่ลูกไปทางนู้นหมดเลย <laughs> นั่นแหละแล้วก็รับโล่ลูกรับโล่จากท่านนายก รับเลยลูกรับเลยนั่นแหละแล้วก็มองกล้องครับมองกล้อง และรางวัล
ยอดมากยินดีแสดงความยินดีกับน้องๆนะคะทั้ง
สุดยอด ระดับประถมศึกษานะเมื่อกี้
ใช่ค่ะระดับประถมศึกษาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศรางวัลนะคะประดิษฐ์กระทงฝีมือประเภทรับรางวัลชนะเลิศได้รับเงินสด 12,000 บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ
นี่สาวงามหนุ่มหล่อและอาจารย์สาวสวยจากสุโขทัยครับ
ใช่แล้วค่ะ
นำนักเรียนมาเลือก
พร้อมโล่รางวัลค่ะ
ปกติวิทยาลัยอาชีวะนี่เขาชนะเลิศทุกปีนะ ปีนี้โดนสีดำรง ทิ้งตัดหน้าไปนิดเดียวนะ
คะแนนฉิวเฉียดกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้รับเงินรางวัล 8,000 บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ
ครับผม และรองชนะเลิศอันดับสาม ได้แก่โรงเรียนเซนต์นิโคลัสโอ้ยอยู่ชั้นมัธยมอะไรเนี่ยลูก โอ้โหทำไมทีมนี้มีสมาชิกเยอะกว่าทีมอื่นเขา
ฝึกฝนฝึกปรือกันมาเป็นเวลานานค่ะ
และประชาชน
สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะรางวัลชนะเลิศจะได้รับเงินสด 15,000 บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ
โอ้โห รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้ และรองชนะเลิศอันดับสองโอ้ทีมนี้ทีมดังเลย
ค่ะทีมดังเพราะ
เดี๋ยวประกาศนะจะ
10,000 บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ
ครับปรบมือกันครับปรบมือครับอย่านั่งเฉยครับปรบมือครับเดี๋ยวยุงกัดนะ <laughs> เดี๋ยวเชิญทุกทีมนะครับร่วมบันทึกภาพกับท่านนายกนะครับ จะจัดยังไงครับ ร่วมกิจกรรมดีๆที่เวทีสวนชมน่านเทศบาลนครพิษณุโลกเราโดยท่าน
นี้นะคะเราจะจัดต่อเนื่องเป็นประจำในทุกๆปีนะคะในช่วงของเทศกาลลอยกระทงจังหวัดพิษณุโลกซึ่งปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ครับพอเราจัดสองฝั่งแม่น้ำน่านตั้งแต่เชิงสะพานเอกาทศรถถึง
ค่ะ
มเอ่ยงามสับ งามจับจิต จับใจ จับ ตา อาภา อีกทองเพชรเงินยังไม่สูงเกินกว่า หญิงไทย เสียงครวญเพลงบรรเลงร้องลั่น พี่เอ่ยปากชมสามพรานว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุขี ก็ด่วนลืมสัญญา ว่าจะรักฝังใจผูกพัน